พร้อมปกป้องมือถือคุณด้วยกระจกนิรภัย Legend กระจกนิรภัยที่คุณสามารถติดเองก็ได้ง่ายนิดเดียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up IT ครับรายการ IT ดีๆที่จะมาพบกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกๆอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วิวสวยๆเรียกว่าสวยขั้นเทพนะครับที่ร้านอาหารที่หนึ่งนะครับในเมืองพัทยาแบบนี้นะครับสวยมากๆเลยนะฮะกับรีวิวโทรศัพท์มือถือที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับซึ่งสวยไม่แพ้วิวสวยๆของที่นี่เลยก็ว่าได้นั่นก็คือนี่ครับ Wiko Lenny3 ครับตัวนี้นี่นะครับเป็นรุ่นน้องหรือว่าเป็นน้องสาวของตัว Robbie ที่ผมได้รีวิวไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก่อนอื่นต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับจริงๆแล้วทั้ง Robbie แล้วก็ตัว Lenny3 เนี่ยนะครับวัสดุด้านหลังเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันจะหรูหราและวัสดุเนี่ยมันดีมากๆทีเดียวครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันกับตัวรีวิวของ Wiko Lenny3 กันเลยครับ
Wiko Lenny3 ครับความมีระดับที่จับต้องได้นะครับมาด้วยกัน3สีนะครับคือสีชมพูนี่สีนี้เลยครับที่ผมเอามารีวิวสวยงามมากๆนะครับนอกจากนี้ยังมีสีเงินและสีเทาด้วยนะครับในกล่องของเขานี่นะครับให้มาครบครันทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งเคสทั้งฟิล์มกันรอยหูฟังต่างๆเอาเป็นว่าซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับลักษณะภายนอกของตัวเครื่องฝาหลังเป็นโลหะนะครับให้ความเรียบหรูและดูดีหน้าจอ 5 นิ้วเป็นแบบ HD นะครับความละเอียดอยู่ที่ 294 ppi ครับสัดส่วนของหน้าจออยู่ที่ 65% นะครับมาพร้อมกับกล้องหลัง 8 ล้านพิกเซลพร้อมกับแฟลชและกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลไม่มีแฟลชนะจ๊ะ ฝาหลังสามารถที่จะเปิดได้นะครับโดยที่เรามองไปด้านบนแบบนี้จะเห็นช่องสำหรับแกะฝาหลังนะครับเราจะมาทำการแกะฝาหลังออกกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับในต่างประเทศเนี่ยออกมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับก็ต้นปีนี้เองนะครับฝาหลังตัวนี้นี่นะครับเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็แปะด้วยโลหะอยู่ด้านหลังแบบนี้ครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็สามารถใส่ซิมได้ 2 ซิมนะครับเป็นไมโครซิมใส่ได้สูงสุดแค่ 3G เท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถใส่ตัว micro SD card ได้สูงสุดถึง 64 GB ครับ ปิดฝาหลังไปเหมือนเดิมเนาะแน่นหนาทีเดียวนะครับสำหรับงานประกอบครับ เราไปดูในส่วนของหน่วยความจำในตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับตัวเครื่องตัวนี้นะครับหน่วยความจำในตัวเครื่องอยู่ที่8 GB ครับ หลังจากที่ผมลงทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เหลือพื้นที่อยู่ในตัวเครื่องเนี่ย 3.35 GB เท่านั้นเองนะครับแนะนำว่าควรให้หาตัว Micro SD card ใส่เพิ่มจะดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Android เวอร์ชัน 6.0 ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานะครับเราลงเครื่องเสร็จเนี่ยเราก็ต้องอัปเกรดเป็น 6.0 เลยนะครับไปดูประสิทธิภาพบน AnTuTu นะครับคะแนนออกมาน่าสนใจทีเดียวครับ 24,542 นะครับแต่ถ้าดู ranking เทียบกับอื่นๆแล้วตอนนี้เนี่ยพวกแบรนด์จีนเนี่ยนะครับทะลุแสนกว่าไปเรียบร้อยแล้วครับ มาดูสเปคกันแบบละเอียดๆนะครับ ผ่านทาง CPU-Z ตัวนี้มาพร้อมกับ CPU ที่เป็น Mediatek MT6580 เป็น Quad Core นะครับ 4 หัวเท่านั้นนะครับทำงานความเร็วสูงสุด 1.3 GHz ครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Ram 1 GB นะครับ แล้วก็ ROM 8 GB เท่านั้นนะฮะ Android เวอร์ชัน6.0 นะครับ แบตเตอรี่ 2,000 มิลลิแอมป์ครับ และอุณหภูมิในตัวเครื่องตอนนี้นะครับ ที่ผมทดสอบไม่เกิน 50 องศาเซลเซียสครับ มาดูการทำงานบน Facebook กันบ้างนะครับต้องบอกก่อนวันนี้ผมออกมานอกสถานที่นะครับ อินเทอร์เน็ตผมอาจจะเชื่องช้านิดนึงนะครับ เอาเป็นว่าการทำงานบน Facebook ของตัว Lenny3 ตัวนี้นะครับทำงานได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ไหลลื่นมากๆครับ ผมเองเนี่ยนะครับก็เปิด Facebook เอาไว้นะครับเพื่อที่จะเอารูปต่างๆ ที่ผมถ่ายนะครับของการทดสอบโทรศัพท์ต่างๆ หรือว่ารายการต่างๆของผมเนี่ยเอาไว้ลงนะฮะคุณผู้ชมคนใดที่ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนนะครับ ก็สามารถเข้าไปเพิ่มเพื่อนได้ที่ Bump Up TV FC นะครับ และนี่ก็คือรูปที่ผมมาถ่ายที่ Sky Gallery ร้านอาหารวิวสวยมุมเทพแบบนี้ที่พัทยานะครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ ด้วยถ่ายด้วยกล้องของ Lenny3 นะครับ กล้อง 8 ล้านพิกเซลของเขาเนี่ยนะครับ ก็ได้ภาพออกมาสวยงามมากๆนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศวิวชิลๆนะครับอันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ บวกด้วยตัว beautification นิดนึงนะฮะ <laughs> ให้ดูหน้าสวยนิดนึงโอเค อันนี้เป็นกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ โอเค นะครับ เรามาดูความลื่นไหลนะครับ เราลองกดแบบเร็วๆเร็วๆนิดนึงฟึบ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 เห็นไหมฮะ นี่ครับพออินเทอร์เน็ตมันโหลดมาเสร็จแล้วก็โอเคนะฮะสำหรับการทำงานบน Facebook นะครับ มาดู Instagram กันบ้างนะครับ ก็สบายๆเลยฮะสำหรับตัว Instagram นะครับ นี่เอ๊ะใครเนี่ยน้องชายผมอ๋อน้องชายผมนั่นเองครับ มาดูในโหมดที่สำคัญสำคัญกันบ้างนะครับ ในส่วนของ Eco Mode ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เราประหยัดพลังงานไปได้นะครับ ในกรณีที่แบตเราใกล้จะหมด เราเข้าไปในส่วนของ Eco Mode ได้นะครับ ก็โทรเข้าโทรออกได้ รับส่ง message ได้เอาไว้สำหรับช่วงที่ใกล้พลังงานจะหมดนะครับ ในส่วนของ Phone Assist ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของการลบแรมต่างๆ ลบรอมต่างๆนะครับทำให้เครื่องเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวแรมตัวนี้มันให้มาแค่1กิกเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องอาศัยการลบแบบนี้บ้างนะครับ รวมถึงการอัปเดตต่างๆ และการตั้งค่าต่างๆ รวมถึง battery saver ตัวนี้ด้วยนะครับ การตั้งค่าให้ตัวโปรแกรมบางโปรแกรมเนี่ยมันหยุดทำงานไป ก็สามารถที่จะตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้เครื่องเนี่ยมันทำงานได้เร็วขึ้นครับ มาดูในส่วนของการถ่ายภาพกันบ้างครับกล้องหลังตัวนี้ก็ 8 ล้านพิกเซล พร้อมกับค่า f อยู่ที่ 4.0 นะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆ มาให้เราถ่ายรูปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Professional HDR Night Mode Panorama Mode Normal Mode Beautification Mode รวมถึง Sport Mode ด้วยนะครับ ในส่วนของ Manual Mode เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตัว White Balance ได้นะครับเนี่ยก็ปกติทั่วๆไปนะครับ ในส่วนของ ISO นะครับ เราก็สามารถที่จะดันได้สูงสุดถึง 1,600 นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการชดเชยแสงในกรณีที่เราถ่ายในที่มืดๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดัน ISO ไปถึงสูงเนี่ยนะภาพมันก็จะเกิดพวก noise หรือว่าเป็นรอยเป็นเม็ดๆๆแบบนี้ได้ครับ ซูมตัวนี้นะครับสามารถที่จะซูมได้ในระดับที่เป็น 4x นะครับ ภาพที่ได้ออกมาก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ก็หลายคนก็ถามมาว่าตัวคุณภาพของกล้องตัว Lenny3 เนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัว Robbie แล้วเนี่ยมันแตกต่างหรือว่าอะไรมันดีกว่ากันเนาะเท่าที่ผมได้ลองดูแล้วเนี่ยนะครับผมว่ามันก็พอๆกันนะสำหรับตัว Robbie นะครับกับตัว Lenny3 จริงๆผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกันด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเป็น 8 ล้านกับ 5 ล้านด้วยกันนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าความละเอียดต่างๆได้นะครับไม่ว่าการจะเป็นแบบ detect เป็น smile shot ก็ได้นะครับ หรือว่าขนาดของตัวภาพก็ได้เหมือนกันครับ เราไปดูในส่วนของ beautification mode หรือว่า beauty mode นั่นเองฮะ เราสามารถที่จะปรับความ smooth ของหน้าเราได้นะครับ ให้ตาโตได้นะครับ ให้หน้ามันเรียวก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้ทีเด็ดเลยฮะ เขาสามารถที่จะใช้หน้าจอเป็นแสงนะครับ จริงๆก็เหมือนกับเป็นแฟลชเนาะ ให้หน้าจอมันสว่างแล้วถ่ายออกมาหน้าเราก็จะสว่างขึ้นเหมือนกับเป็นแฟลชไกลๆนั่นเองนะฮะ แต่ใช้แสงจากหน้าจอเนาะ นี่ก็คือภาพที่ได้ออกมานะครับ เวลาเราถ่ายโหมดนี้เนี่ยหน้าจอที่เราจะดูตัวเองเนี่ยมันจะเล็กลงเนาะที่เหลือมันจะเป็นแสงสว่างนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูหน้าแบบนี้โอ้โหเห็นไหมเรียวเรียวโอเคมาดูในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นชิปเซตที่เป็น Mali 400 นั่นเองฮะก็สามารถที่พอเล่นเกมได้นะครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมมอเตอร์ไซค์ที่ผมลองเอามาลงดูก็ดูจากท้องฟ้าดูจากสีเขียวของสนามแล้วเนี่ยครับความละเอียดของภาพก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับ โอเคมาถึงบทสรุปของตัว Lenny3 นะครับสิ่งที่ผมชื่นชอบอันดับแรกคือราคาเนี่ยโดนมากๆ 2,790 บาท วัสดุงานประกอบการดีไซน์ถือว่าสุดยอดและเทพมากในราคานี้ตัวนี้กินขาดจริงๆครับฝาหลังที่เป็นโลหะดูแล้วบวกกับสี rose gold หรือสีชมพูแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะสิ่งที่ยังติดอยู่คือRam 1 กิกกับการไม่รองรับ 4G อย่างอื่นไม่ติดอะไรแล้วจริงๆครับกับตัวนี้จริงๆถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ถือว่าสุดแล้วล่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับตัว Wiko Lenny3 ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่าและก็ครบครันนะครับราคาประหยัดจริงๆครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบลองไปหาเล่นดูได้ตามศูนย์บริการของช็อปของ Wiko นะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะวางจำหน่ายและกระจายออกไปทุกที่ต่างๆแล้วครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถติดตามผมได้ทั้งใน Facebook และก็ Instagram นะครับโดยติดตามไปที่ Bump Up TV BUMP UP แล้วก็ TV ครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ